จุดนี้คืออุทยานต้นไม้ใหญ่
มีต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์โดดเด่น ซึ่งเราขึ้นทะเบียนวัฒนธรรมเป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน อันดับแรกเลยก่อนที่จะมาเที่ยวต้นไม้เนี่ยครับผมอยากให้ท่านกราบสักการะพ่อพญาเร่ที่อำเภอก่อนศาลพ่อพญาเร่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากครับตำนานของพ่อพญาเร่คือท่านเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินที่มารวบรวมให้พลไปจันทบุรีแล้วก็ไปตีกรุงศรีอยุธยากลับคืนมาเพราะนั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของคนอำเภอบ่อทอง
จุดตรงนี้ที่เรามองเห็นนะครับที่ตั้งของต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกและเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ระดับหนึ่งของประเทศ
ในชีวิตหนึ่งเนี่ยครับ เรามาดูต้นไม้ที่มีความมหัศจรรย์
ทางขึ้นของเราก็อยู่ตรงท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับท้าวเวสสุวรรณค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยนะครับทางเราจะลาดขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ผ่านกับต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกนะต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะครับผมอายุเขาตอนนี้นะครับแปดร้อยห้าสิบกว่าปีเป็นต้นไม้ที่สามสิบห้าคนโอบ
เขาจะเป็นไม้ประเภทพึงแล้วก็รากเขาจะชอนชัยไปหาน้ำอยู่ตรงนั้นเขาเหมาะสมอากาศดี
เมล็ดของเขาเนี่ยเปรียบเหมือนพระเนาะพระห้าองค์เลยนะครับเขาเรียกว่าไม้พระเจ้าพระองค์โดยแท้จริงนะครับผม
ในทุกๆปีที่จัดกิจกรรมวันป่าชุมชนก็จะเอาเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย ไปผ่านการปลูกเสกแล้วก็แจกเพื่อเป็นของที่ระลึก
นะขอพรเกี่ยวกับเรื่อง ให้เราอายุยืนยาวนานอย่างต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกให้กิจการงานต่างๆของเราใหญ่โตอย่างต้นไม้ใหญ่รุกขมรดก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆมีระฆังให้เคาะนี่คือส่งสัญญาณให้เทพเทวดาลูกเทวดาต่างๆได้รับทราบว่าเรานั้นมาขอบารมีให้ดูแลปกปักรักษาให้เรานั้นมีโชคมีลาภต่างๆแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยก็จะมีทางบันไดขึ้นไปถึงก็เราก็จะพบกับเทพพญานาคอิมรกตแล้วก็พระธาตุพงทองข้างบนก็เราจะไปปิดทองรอยพุทธบาทปิดทองพระศรีวลีปิดทองพระสมประสงค์บุญฤทธิ์ขอพรจากเทพพญานาคอิมรกตขอพรจากพระธาตุพงทองด้านบนนะครับผม
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเขาขึ้นอยู่ในป่าชุมชนฝั่งทิศเหนือของเขาช้างโอนแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการท่องเที่ยวป่าชุมชนถ้าอยากจะ adventure เนี่ยก็มาติดต่อคณะกรรมการป่าชุมชนทีมงานของไกด์เนี่ยครับพาขึ้นเขาเขาช้างโอนบนยอดเขาก็จะมีมี unseen อีกอย่างหนึ่งคือรอยพุทธบาทฝังอยู่ในแผ่นหินอยู่ข้างบน ซึ่งตอนนี้มีคนมาเที่ยวกันทุกเสาร์อาทิตย์เยอะมากเลย ลงมาปุ๊บเนี่ยด้านล่างก็จะมีสมจิตฟาร์มสเตย์นะครับเป็นร้านอาหารแบบบ้านๆบรรยากาศแบบชิลๆนะครับมีอาหารให้ทานฟังเพลงเบาๆกับบรรยากาศรอบๆบริเวณใกล้ๆนี้จะมีถ้ำเขายางทรงเครื่องสวยงามมากและเป็นอัศจรรย์อีกอันหนึ่งนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาดูครับสิ่งสำคัญคือต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเป็นการเชื่อมคนให้มามีความสามัคคีมาทำกิจกรรมร่วมกัน
เพราะที่นี่ก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์ด้วยนะครับโอโซนก็บริสุทธิ์
ผมรับรองว่าทุกคนมาแล้วประทับใจแน่นอนนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนลองมาสักครั้งเขาบอกว่าเที่ยวบ่อทองไม่ลองไม่รู้ครับพวกเรายินดีต้อนรับครับ